สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ อ่า เราจะมา ลองทำแบบฝึกหัดการบ้านที่ครูให้ไปเนาะ ที่เป็นใบงานนะครับ ก็อยู่ในส่วนหัวข้อเรื่องของวงกลมนะครับ วงกลม เอาตั้งแต่หน้าปกเลยนะครับ วงกลมนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ บริเวณนี้คือส่วนประกอบของวงกลมเนาะ ก็ในหนังสือก็มีนะครับ ครูก็จะไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับ วงกลมหลักๆก็จะประกอบด้วย อ่า วงกลมนะครับ มีจุดศูนย์กลางนะครับ อ่า มีรัศมี รัศมีนะครับ อ่า แล้วก็อะไรครับ เส้นอะไรครับ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ส่วนของคอร์ดนะครับ คอร์ดก็จะเป็นเส้นที่ลากจาก อ่า ด้านหนึ่งนะครับ ไปอีกด้านหนึ่ง นี้นะครับ เหมือนหั่นส่วนออกไปนะครับ อันนี้คือคอร์ด ก็เดี๋ยวเราลองไปดูแบบฝึกหัดที่ครูเขียนทฤษฎีกันนะครับ อ่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ไอ ในรูปด้านบนนะครับ อันนี้ครูอยากให้เด็กๆลองสร้างกันเองนะครับ ลองสร้างกันเองเลยนะครับ ก็คืออันนี้เราจะมีวงกลมมาให้ เนาะ ให้ O เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ อ่า เขาบอกว่า ให้ O เดี๋ยวนะ ให้ O เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็จุดไว้ตรงกลางนะครับ O อ่า ย้ำนะ นักเรียนต้องใช้ เอ่อ ถ้ามีการตีเส้นหรือตีอะไรนะครับ อย่าใช้มือนะ อ่า ให้ใช้ไม้บรรทัดนะครับ O จุดศูนย์กลางนะครับ ต่อมาเขาบอกว่า ให้เรานะครับ ทำอะไรดี โอ จี รัศมีใช่ไหมครับ เราก็จุดไปที่ขอบจุดหนึ่ง อย่างนี้นะครับ จุดไปที่ขอบจุดหนึ่ง โอ จี เรามี O อยู่แล้ว เราก็ใส่ G เข้าไป นะครับ แล้วเราก็ลากเส้น โอ จี เป็นรัศมีนะครับ อย่างนี้ อ่า เราก็ได้รัศมี โอ จี แล้ว ต่อมาเขาบอกว่า ซี ดี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง นะครับ ซี ดี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง R เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ C กับ D เนาะ เราก็ต้องขึ้นจุดใหม่ไว้ก่อน จุด C นะครับ อ่า แล้วเราก็ลากผ่านจุดศูนย์กลางไป ปึ๊บ ไม้ฝั่งก็กลายเป็นจุดอะไร จุด D อ่ะ ได้แล้ว ซี ดี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ต่อมาโจทย์ตัวต่อมาบอกว่า ให้ ให้อะไรครับ อี เอฟ อี เอฟ เป็นคอร์ด คอร์ด ก็ตามตัวอย่างเลยนะครับ หั่นวงกลมออก กำหนดจุดหั่นก่อน อ่า จุดอะไร E กับ F นะครับ แล้วก็หั่นไปเลย ปึ๊บ <coughs> นักเรียนบางคนอาจจะหั่นรูปไม่เหมือนครูก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นโดยรวมเป็นรูปประมาณนี้ อ่าแล้วก็ได้ละ อี เอฟ เป็นคอร์ด ต่อมาก็บอกว่า เอ บี เป็นเส้นสัมผัสวงกลมนะครับ เอ บี เป็นเส้นสัมผัสวงกลม โดยมีจุด D เป็นจุดสัมผัส เราลองดูซิในรูปเรามีจุด D ไหมอ่า เรามีจุด D อยู่แล้วนะครับจาก ซี ดี นะครับ เราก็จุดไว้ที่จุด D เส้นสัมผัสใช่ไหมครับ เราก็ลากเส้นมาเส้นหนึ่งให้ผ่านจุดปุ๊บ จบแล้วเส้นสัมผัส เขาบอกว่า เอ บี เอ บี เส้นสัมผัส ดังนั้น เราก็ A กับ B อ่า เป็นไงครับ ส่วนของเส้นตรง เอ บี แตะวงกลมที่จุด D อ่ะ โอเคนะครับ ในส่วนของการวาดส่วนประกอบของวงกลมตามคำสั่งก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อมาคำสั่งก็บอกว่า จงเขียนทฤษฎีบทเกี่ยวกับวงกลม พร้อมวาดภาพวงกลมเพื่ออธิบายนะครับ ครูเน้นเนี่ยนะ ครูเน้นเนี่ยนะว่าให้เราใช้วงเวียนนะครับ ให้เราใช้วงเวียน ดังนั้นเนี่ยเราก็สร้างรูปก่อน ตารางจะมีมาให้ทั้งหมดสามช่องนะครับ สามช่องตรงนี้ ก็จะมีช่องที่เป็นรูป อ่า ช่องนี้เป็นรูป แล้วก็ช่องที่เป็นทฤษฎีบทนะครับ แล้วก็ตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูเรื่องทฤษฎีบทก่อนนะครับ ทฤษฎีบทมาจากไหน ก็มาจากในหนังสือทั้งหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้วันนี้เนี่ย <coughs> ครูไม่ได้หนังสือมา เพราะฉะนั้น <laughs> ครูจะหาภาพใน YouTube เอ้ย ขอโทษ ภาพใน Google เนี่ยนะครับ หาข้อมูลให้ใน Google เนี่ย มาประกอบกับนักเรียนแล้วกัน แต่ว่านักเรียนบางคนอาจจะเขียนไปแล้วอะไรไปแล้วนะครับ ไม่ต้องเรียงตามครูก็ได้นะครับ อันนี้ครูอิสระ เพราะว่าถือว่าใบงานนี้เป็นใบงานค้นคว้านะครับ เป็นใบงานค้นคว้า ขอให้มันถูกต้องตามทฤษฎีบทเถอะเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูครับ ทฤษฎีบทนะครับ ครูก็เตรียมมาให้หนึ่งตัว อ่า อันนี้เขาบอกว่า สักครู่นะครับ ทฤษฎีบทที่หนึ่งนะครับ มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมจะมีขนาดเป็นสองเท่านะครับ ของมุมนะครับ ในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน อ่ะ นักเรียนต้องอ่านก่อนนะครับ แล้วค่อยๆตีความ เขาบอกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางใช่ไหมอ่า เราก็ลองนึกภาพ มีวงกลมนะครับ มีจุดศูนย์กลาง เราเห็นจุดศูนย์กลางแล้วเนาะ มุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ อ่า มุมที่จุดศูนย์กลาง มีขนาดเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้งเดียวกัน แสดงว่าอันนี้คือเราจะต้องมีส่วนโค้งเดียวกันถูกไหม อ่า ส่วนโค้งก็คือกูจะบริเวณนี้แล้วกัน ส่วนโค้ง นี่บริเวณนี้นะครับ เราก็จุดไปที่ส่วนโค้งที่เรากำหนดก่อน อย่างนี้ นะครับ เราจุดไปที่ส่วนโค้งก่อน เขาบอกว่ามันรองรับด้วยส่วนโค้งด้วยกันอ่าเราได้ส่วนโค้งนะสีชมพูนะครับส่วนโค้งเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็วาดมุมเลยนะครับอ่าครูจะลงมือวาดมุมมานะ มุมที่จุดศูนย์กลางนะครับอ่ากำหนดจุดขึ้นมาจุดหนึ่งก่อนนะครับเพื่อการง่ายครูให้เป็นจุด C แล้วกัน ลากไปหาจุดที่รองรับปึ๊บปึ๊บอ่าอันนี้มุมที่ส่วนโค้งนะเสร็จแล้วนะ ต่อมามุมที่จุดศูนย์กลางอ่าเราก็ลากไปหาส่วนโค้งด้วยกันปึ๊บปึ๊บสีแดงกับสีดำนะครับอ่ะเราจะเห็นได้ว่าเกิดมุมขึ้นสองมุมนะครับ คือมุมนี้อ่าสีแดงนะครับ แล้วก็มุมนี้สีดำนะครับ ถ้าเราใช้วงเวียนวาดนะ ถ้าเราใช้วงเวียนวาดนะครับ มันจะตรงตามทฤษฎีเลยนะครับ ก็คือเจ้าสีดำนะครับ เขาเรียกมุมที่อะไรครับ มุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ มีขนาดเป็นสองเท่าของมุมที่ส่วนอะไรครับ ส่วนโค้งหรือสีอะไร สีแดงนะครับ เนี่ยเราก็ได้ละหนึ่งทฤษฎีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าครูบอกว่าสีดำเนี่ยมันสี่สิบองศา อันนี้ครูจะทำตัวอย่างนะ สีดำมันสี่สิบองศา เขาบอกว่าอะไรครับ มุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมที่ส่วนโค้ง อ่า เพราะฉะนั้นถ้าศูนย์กลางสี่สิบมันมีขนาดเป็นสองเท่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นมุมที่ส่วนโค้งก็จะเหลือแค่ยี่สิบนะครับ บางคนคิดตามทันก็อาจจะนึกออกแล้ว อ๋อ เอามุมที่จุดศูนย์กลางมาทำไมครับ หารสองนี่เองนะครับ หารสอง อ่า เราก็ได้แล้วนะครับ หนึ่งทฤษฎีนะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวครูก็จะไปเขียนในนั้นแหละนะครับ อ่า นะครับ ทฤษฎีบทเมื่อกี้อะไรนะ นักเรียนต้องเขียนให้ตามหนังสือนะ แต่นี่ครูจะเขียนในย่อนะครับ ทฤษฎีบทนะครับ ว่าว่าอะไรนะ มุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ มีขนาดเป็นสองเท่าของมุมที่ส่วนโค้งนะครับ ข้อแม้คืออะไรครับ ต้องมีส่วนโค้ง เดียวกัน อ่าครูครูเขียนเละๆนะ ก็คือทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ทีนี้รูปจะเป็นไงครับ อ่า เราก็ย้อนกลับไปดูรูปตามในหนังสือนะครับ อ่า รูปก็ประมาณนี้นะครับ รูปประมาณนี้นะครับ ไหนลองของหน่อย อ่า รูปประมาณนี้ อ่า ทีนี้ รูปประมาณนี้ นักเรียนก็ไปวาดครับ ไปวาดครับ อ่า เราก็วาดวงกลมไปเลยนะครับ หนึ่งวง สักครู่นะ วาดวงกลมนะครับ ปึ๊บ อ่า มีจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับ กำหนดชื่อมันด้วยก็ดี โอ นะครับ แล้วก็หาส่วนโค้งที่รองรับเนาะ อันนี้ส่วน C จุด C จุด D ถ้าเราเขียนจุดเนี่ย เราต้องเขียนชื่อนะครับ นักเรียนจะเป็นกอไข่ขอไข่ก็ได้ แล้วแต่นักเรียนนะครับ แล้วก็จุดนะครับ อ่า แล้วก็จุด ที่ส่วนโค้งนะครับ <coughs> อ่า แล้วเราก็วาดตามรูปแบบเมื่อกี้เลยนะครับ อ่า มุมที่จุดศูนย์กลางลากไปหาส่วนโค้งที่รับก่อนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ อ่า ลากมาปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวอย่าง เขาบอกว่า อีสีแดงเนี่ย มันมีขนาดเป็นสองเท่าของสีชมพูเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูกำหนดสีชมพูก่อน สมมุติว่าไปตัวอย่างนะ อ่า เอารูปเดิมไปเลยนะ อ่า ไปตัวอย่างนะครับ รูปเดิม อ่า รูปเดิมนะครับ ครูวาดด้วยความว่องไวนะ อ่า สมมติว่าตรงนี้นะครับ ของเราเป็น หนูกำหนดเป็น สิบห้า องศานะครับ เราก็เขียนไปนี้เลยนะครับ ว่า สิบห้า องศา อ่า แล้วมุมที่จุดศูนย์กลางมันจะเท่าไหร่ จำได้ไหม มันบอกว่าเป็นไง สองเท่าใช่ไหม มุมที่จุดศูนย์กลางก็ต้องเท่ากับ สามสิบ อ่า เทคนิคก็คือนักเรียนเอามุมที่ส่วนโค้งเนี่ย คูณเลยครับ คูณสองนะครับ หรือถ้านักเรียนกำหนดมุมที่บริเวณที่จุดศูนย์กลางก่อน อ่า นะครับ ถ้านักเรียนกำหนดมุมที่จุดศูนย์กลางก่อนนะครับ นักเรียนก็ต้องเอาตัวนี้ ถ้าจะย้อนไปหาตัวนี้ หาอะไรครับ หารสอง อ่า ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เนี่ย เราก็ได้แล้วตัวอย่าง คือหมายความว่าไงครับ เราก็มีรูป มีรูปที่เป็นทฤษฎีนะครับ มีรูปที่เป็นทฤษฎีนะครับ แล้วก็เขียนทฤษฎีลงไป แล้วก็ตัวอย่างก็คือแสดงตัวเลขให้เห็นแค่นั้นเองนะครับ อ่า คร่าวๆนะครับ หนึ่งตัว ต่ออีกสักตัวเนาะ สักตัวเนี่ยนะครับ เอาเป็นทฤษฎีนี้กัน อ่ะทฤษฎีที่สองบอกว่ามุมในครึ่งวงกลม มีขนาด เก้าสิบ องศา หรือ หนึ่ง มุมฉาก อันนี้ง่ายมาก เรียนตัวแรกเลยนะครับ ตอนที่ยังไม่เจอ covid ก็เรียนมาแล้วนะครับ มุมในครึ่งวงกลม อ่า แล้วก็มีวงกลมเนี่ยเห็นไหม เรามีวงกลม เรามีวงกลมนะครับ อ่า เราก็ตีเส้น เส้นผ่านศูนย์กลางก่อน เส้นผ่านศูนย์กลางมันจะทำหน้าที่แบ่งครึ่งวงกลมนะครับ ถ้าเราครูไม่ทำตามตัวอย่างก็เนี่ย อ่า ครูสมมติครูจุดที่ตรงนี้ อ่า ครูจุดที่ตรงนี้นะครับ มุมในครึ่งวงกลมแสดงว่าเราสามารถลากมันออกไปเกินครึ่งวงกลมได้ไหม นักเรียนลองคิดตามนะครับ คำตอบคือไม่ได้นะครับ อ่า เราก็ลากไปชนได้แค่เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ครูวาดไม่ค่อยตรงเนาะ คร่าวๆ นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดใช้วงเวียนให้ดีนะ แล้วเราก็ใส่มุมเลยครับ มุมฉาก อ่า ถ้านักเรียนใช้วงเวียนใช้ไม้บรรทัดดีๆนะครับ นักเรียนลองเอาไม้โปรเทคเตอร์เนี่ยครับ วัดดู อีมุมตัวเนี้ย เนี่ย มุมตัวเนี้ย มันจะมีขนาดเท่าไหร่ เก้าสิบ องศา นะครับ ตามทฤษฎีเลยนะครับ นักเรียนต้องรู้จักหาใช้อุปกรณ์วัดนะ เราจะได้เออพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันเป็นจริงเว้ย อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ครูก็เอาตัวนี้ไปเลยนะครับ มุมในครึ่งวงกลมมีขนาด เก้าสิบ องศาหรือมุมฉาก อ่า ครูก็ไปเขียนนะครับ มุม อ่า มุมในครึ่งวงกลม มีขนาดเป็น เก้าสิบ องศานะครับ อ่า แล้วเราก็มาวาดภาพ วาดภาพนะครับ เราก็วาดเลยนะครับ วงกลม ปุ๊บ บุยใหญ่ไป อ่า วาดวงกลมนะครับ แล้วเราก็ทำอะไรครับ แบ่งครึ่งวงกลม กำหนดจุดศูนย์กลางก่อนนะ ปึ๊บ นะครับ อ่า ทฤษฎีมัน เรา เราจะทำให้มันต่างทฤษฎีเนาะ ช่องนี้ทฤษฎีอาจจะลอกมันเขาก็ได้นะครับ เป็นมุมฉาก อ่า จบแล้ว ส่วนต่อมานะครับ ที่เป็นตัวอย่าง <coughs> ที่เป็นตัวอย่างนะครับ เราก็อาจจะทำรูปให้มันแตกต่างจากเขานะครับ แต่อยู่ภายใต้ทฤษฎีเดิม อ่า เห็นไหม ครูไปอยู่ด้านล่างแล้ว แล้วก็ลากมาปึ๊บ ปึ๊บ ก็เป็นมุมฉากเหมือนกัน เห็นไหมครับ หรือบางคนอาจจะเขียนอธิบายให้นึงว่าตรงนี้เท่าไหร่ครับ เก้าสิบ องศา เนี่ย แค่เนี้ยเสร็จแล้ว อันนี้ไม่ซับซ้อนด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ สรุปก็คือใบงานที่ครูให้ไปเนี่ย นักเรียนนะครับ อ่า เดี๋ยวนักเรียนดูตามครูนะ อ่านะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ นี่ ช่องรูปเนี่ยจะเป็นอะไรครับ ตามหนังสือเลยทฤษฎีนะครับ ส่วนอันนี้เราก็เขียนข้อความนะครับ ส่วนตัวอย่างเนี่ยเราต้องลองใส่ค่านะครับ เออ ใส่ค่าแล้วเฮ้ยมันเป็นจริงเว้ย เช่นอันแรกเขาบอกว่า มุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ จะมีขนาดเป็น สองเท่าของมุมที่ส่วนโค้ง โดยเงื่อนไขคือจะต้องมีจุดมารับจุดเดียวกันนะครับ ส่วนโค้งเดียวกันมารองรับ อ่ะ เห็นไหมครูกำหนดสิบห้า เฮ้ย ที่ศูนย์กลางก็เป็นสองเท่าจริงๆเว้ย สามสิบ นักเรียนต้องลองวัดนะครับ กำหนดเลขเองอะไรเองนะครับ อ่า ตามนี้นะ ก็คลิปนี้นะครับ ก็มาอธิบายเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่เนาะ นักเรียนต้องลองฝึกทำด้วยตัวเองนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็ลองหาคลิปเพิ่มๆจากใน YouTube เนี่ยแหละ search เลยทฤษฎีวงกลม อะไรเงี้ย ไม่ปิดกั้นเลย นักเรียนค้นคว้าหาความรู้ได้เต็มที่ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะครับ เดี๋ยวเปิดเทอมเจอกัน